สบายดีสบายดีสบายดีน้องเ้อข่เจ้าซื้อเอาเต๋อซึ่งไอเขาซื้อกำวิไลซึ่งมือนี่เฮามาปรึกษาเลยกันว่ามืออื่นสิมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในอ่านครหลวงซึ่งสถาดีเฮาสิไปท่องเที่ยวนั่นคือหานาแรกของเขานี่เองเนาะสถานีสถานีรถไฟฐานาแรกแม่นซึ่งเป็นสถานีใหญ่ที่สุดในอ่านครหลวงเมืองจันทน์เขานาะซึ่งเป็นยังไ๋ในมืออื่นเฮาสิให ต่อไปให้เบิ่งเด้อฝากติดตามเบิด้อ่อซึ่งมื้อนี้เฮาพอสมัยก่อนเนาะอ่าเจอกันมื้ออื่นเฮาเจอกันอยู่ที่สถานีรถไฟอันที่ว่าเขาเจ้าสร้างใหม่หันเนาะเป็นอะไรนั่นก็เชิญติดตามรับชม<อ>และพอพร้อมกันอยู่สถานีตัวจริงเลยเนาะเป็นอะไรนั่นก็ติดตามภาพซุม่มมากันบ๊ายบาย ท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังไปอสถานีรถไฟที่ันนแหลงเนาะไปชมเบิ้งบรรยากาศและเป็นครั้งแรกที่ข้าวเจาได้ไปเที่ยวเป็นยังไงกัไปเบิ่งต้นกันเนาะท่านผู้ชมเนาะฮอดตอนสุดท้ายบรรยากาศไปข้าวข้าวกเนาะฮอดแล้วเราจะถ่ายรีวิวใหม่ สวัสดีสวัสดีอ่าพี่น้องอเดี๋ยวนี้เอามาฮอดสถาน,นีรถไฟาทาอะไรอย่างนี้มาเป็นเกี่ยวกับความลึกน้ำในการก่อสร้สางลึกน้ำในการก่อสร้างสถาน,าน,นีรถไฟอยู่ในสุโขทัยเราเดี๋ยว <c oughs> นี้คาดทีว่าต้องลึกน้ำ ยดี่ยวท่านผู้ชมเข้ากับมาหอดสถานีรถไฟเอสนาแงงนแข่งเนาะจะเป็นจไดใดสุดท้ายรีวิวิังไปมอหอดสถานีรถไฟสนานแข่งบรรยากาศขาวๆเนาะในสถานีรถไฟสนาแนแข่งก็จะเห็นสิ่งลาย,ย่างเนาะที่แปลกๆที่บุคลห็น,นะ ว่าสินาเสียได้ที่บริเวณทานรถไฟดังกล่าวเนาะส่วงนี้เขาปิดคูิดเลยรถไฟเลยบริเก็เลยบ,บริเ็นเนาะโอกาณาท่าด้านเปิดแล้วเขาจะมาเบิ่งหอบซองเนาะว่าข้างแหลกในชีวิตเขาจะเห็นกับตารถไฟเนาะจะเป็นยังไงเขากับเบิ่งไวข้ขาวๆเนาะและเขาก็มาที่มาที่เศรษฐกิจ เศรษฐดงโพซีเนาะโลจิสติกเนาะเขาจะมาเบิ้งการก่อสร้างว่าโครงการเป็นสร้างไปหอดไซแล้วแต่ว่าคืบหน้าเป็นหอดไซแล้วจากปเปอร์เซ็นในเศรษฐกิจดงโพซีเนาะเขาก็ทีขี่รถเลาะเบิ้งการกรา่อสร้างเลาะชมบรรยากาศที่เพิ่นกำลังสร้างรลายข้นบ่ว่าจะเป็นตึกอาคารเนาะที่ว่าเสน้เสนทางเส้นทางเพิ่นกำลังปรปับปรุงแตง่งในการพัฒนาให้เป็น เมืองแห่งเศรษฐกษิจของลกุกฟูซีเนาะจะมีหลายผู้คนที่มาลงทุนและมาอาศัยอยู่ในสถานที่ดังกล่าวเนะามมนะทำส้มเนาะก็จะได้เห้กับจะขี่รถเลาะส้มเบิงก่อน